ครับตอนนี้ก็จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ พามางมหอยอีกสักเวลา หางมกันอยู่เรื่อยๆครับ ไป เตรียมอุปกรณ์ก็นี่ หาพัดลมกับมลัง <laughs> ไปครับลุยครับผม เดี๋ยวเลาะข้างนี้ไปแล้วกันวันนี้ เมื่อวานนี้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ งมข้างบันไดก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยอย่างตัวน้อยๆละ <coughs> หากันหมดวันนะครับผม หากันหมดวัน อย่างจะใส่น้อยๆอย่างจะใส่น้อยๆ ดูที่ตรง เลนใกล้ๆบันได ได้มาสองตัว นี่ ตัวเป่งๆครับ ตัวน้อยปล่อยก่อน เลาะบันไดเลาะบันได ได้ตัวใหญ่ตัวนึง นี่ นี่ตัวใหญ่หนึ่งตัว เป่งเลย โอเคเก็บ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม สามตัว ห้าตัวห้าตัว เล็กพักกินข้าวมึงเด้อ เป้ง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  ปลา ครับผม ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็ มืดละ 6:30 นี่นะครับผม ผลงาน ก็ประมาณสัก6 โล 5 โล 6 โล ก็ หมดจะเสียเวลาเลาะไปข้างนะครับจริงๆแล้ว มันอยู่ตรงกลางน้ำลึกๆนี่ มาขูดได้เมื่อช่วงท้ายๆนี่นะครับผม ก็ เดี๋ยวยังไงก็ กลับบ้านก่อน จะไปดูผลงานของ น้องๆแล้วก็ เกียร์ทราย ก็ของแสนวิทย์ ที่มางมกันเมื่อตอน เอามางมกัน สองช่วงครับ ตอนกลางวัน กับตอนบ่าย ตอนนี้เกียร์ทรายก็กำลัง เจ๊สายก็อยู่ริบๆโน่น กำลังยกยอ ยามกุ้งนะครับไปเดี๋ยวไปดูผลงานที่เขาได้กัน นะครับ ขึ้นน้ำก่อนครับตอนนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับตะปองนี่ เดี๋ยวจะชั่งให้ดู น้ำหนัก กิโล ปองไปมองก็กว่า6 โลทั้งตะกร้า6 โลทั้งตะกร้าเดี๋ยว ช่างตะกร้าตะกร้า3 ขีด อ๋อ ตะกร้า3 ขีดก็ได้ประมาณ5 โล 7นะครับนี่ของใครไปดูผลงานของน้องๆกันนี้นะครับ นี่ของ
เล็ก
ช่างเล็กครับผม ของช่างเล็ก นี่ของ
เขา
นี่ของเจ๊สายกิโลเอง
16 โลครึ่ง
เจ๊สาย16 โลครึ่งนะครับ นี่ หอยย้ายหอยอ้วน นี่ของแซน
ของแซนที่แรกมันได้14อ่ะมันเอามาไซส์อีกกิโลก็ไม่รู้
แซน ประมาณ20 โล <laughs> ถ้าจะมากสุดแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตะปองกันด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ก็อาจจะเอาไปขายที่ตลาดหาดเสี้ยว ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปอุดหนุนกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลำลานะครับ สวัสดีครับ แจ๋ว